อะไรคะ นวด
จมปักกับรักที่เธอฝากไว้ นานเท่าไรเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนทำไมไม่คิด เรื่องเดิมๆไม่เข้าใจเจ็บปวดแค่ไหนทำไมยังทน ยังสุดซาบซึ้งในคำสัญญา ลวงหลอกกันเธอทำให้ฉันเชื่อหมดใจเลยได้รู้ว่า ความไว้ใจมันทำให้โง่งมงาย เจ็บเกือบตายยังจำอยู่ได้ไม่ลืม นี้ยังทรมานตลอดเวลาทุกวันคืนไม่อาจจะทนฝืน เก็บคืนความรักเธอเอากลับไป ฉันต้องเจ็บไปนานเท่าไร แล้วเมื่อไรมันจึงจะลบเลือน คำเธอหลอกยังคอยย้ำเตือน ตลอดเวลาโว้ โว้ ไม่เข้าใจเจ็บปวดแค่ไหนทำไมยังทน ยังสุดซาบซึ้งในคำสัญญา ลวงหลอกกันเธอทำให้ฉันเชื่อหมดใจเลยได้รู้ว่า ความไว้ใจมันทำให้โง่งมงาย เจ็บเกือบตายยังจำอยู่ได้ไม่ลืม ปวดตรงนี้ยังทรมานต ลอดเวลาทุกวันคืนไม่อาจจะ ทน โอ้ย พอแล้วเว้ย อ้าว สวัสดีครับ โอ้โห มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับหมอนวดของเฮาอีกแล้ว สวัสดีครับคุณหมอ คุณหมอ โอ้ยนวดตั้งนานแล้วบ่นี่ หืม นี่แหละครับ เอ็นดูฟูฟูก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามให้ ฟูฟูนำแน่ครับ ขยันนวดขนาดเลยนี่ พอแล้วมั้งลูกพอแล้ว พอละมั้ง พอละลูก พอละ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โทษโทษโทษโอ้โทษโทษโอ้โทษ นี่แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ฟูฟูนำเด้อครับเด้อ คุณหมอของเฮานั่นเองครับผม ไปละครับสวัสดีครับ